วันนี้ขออนุญาตนะครับ ถือว่ามาแชร์มาเล่าให้ฟังละกัน มีลูกค้าหลายรายเนี่ยเขาปรึกษาเข้ามาว่าถ้าพ่นกันสนิมแล้วมันจะไม่เป็นสนิมอีกเลยใช่ไหม ตอบเป็นข้อๆอย่างนี้ดีกว่าครับ ถ้าเกิดว่ารถเราเพิ่งออกป้ายแดงมาใหม่เลย หรือเราเพิ่งใช้งานไม่นานแล้วรถมันยังไม่มีสนิม หรือมันมีสนิมนิดหน่อยเนี่ย ถามว่าช่วงล่างเราอยู่ในสภาพที่ดีที่แข็งแรงใช่ไหมครับ ฉะนั้นถ้าเราพ่นกันสนิมตอนนั้นมันก็เป็นการปกป้อง สิ่งที่มันดีอยู่แล้ว ให้มันดีได้นาน แต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยเวลาล่วงเลยผ่านไปแล้วเราไปใช้งานในพื้นที่เสี่ยงไปเจอความเค็ม เจอคอโคลน เออ เจอโคลนเจอน้ำพอกช่วงล่างอย่างเงี้ย แล้วเราก็ปล่อยทิ้งมันนานวันไม่ค่อยได้ล้างช่วงล่างนะครับ เหล็ก น้ำอากาศความชื้นแน่นอนครับ มันเกิดสนิม ยิ่งปล่อยนานเท่าไหร่มันก็ยิ่งชำรุดทรุดโทรมลงไป แล้วเวลาที่มันโทรมมากๆแล้วเนี่ย เอามาพ่นกันสนิม ถามว่ามันช่วยอะไรได้บ้าง จะบอกว่าช่วยไม่ให้เป็นสนิมเลยเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้ เพราะมันเป็นสนิมไปแล้ว ดังนั้นช่วยได้ดีที่สุดก็คือขัดแผลที่หนักๆที่มันเริ่มแตกกระเทาะลอกล่อนแล้วเนี่ยให้มันเรียบที่สุดนะครับ ลงน้ำยากัดลงน้ำยาหยุดให้นะครับ เพื่อทำให้แผลมันดูสะอาดสะอ้าน มันดูแบบว่ามีสุขภาพที่ดีที่สุด แต่มันก็เป็นแผลแล้วจริงไหม หลังจากนั้นน่ะจึงเอายาสมานอีกทีนึงก็คือเอาน้ำยาพ่นกันสนิมเนี่ยพ่นทับลงไปอีกทีนึงเพื่อปิด แผลที่มันเคยเปิดแล้ว อันนี้คือขัดแล้วเห็นไหม เพื่อปิดแผลที่มันเคยเปิดแล้วเนี่ยนะครับ ให้มันมีชั้นของการปกป้องน้ำกับอากาศไม่ให้เข้าไปกระทบกับตัวเหล็กโดยตรง มันจะได้ไม่ลุกลาม มันจะได้ไม่ทรุดโทรมไปเร็วมากกว่าเดิม แต่ถามว่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม มันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ เพราะมันเคยเป็นแผล มันเคยผ่าตัดแล้ว ทำได้ก็คือแค่ทำให้มันเสื่อมช้าและชะลอการ เสื่อมของมัน ดังนั้นถ้าพ่นได้ตั้งแต่แรกก็ดีนะครับ